สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนมื้อนี้พาพี่น้อง เอฟ ซี มาเก็บผักป่าจ้า เทิงมาหาเห็ดนำล่ะค่ะพี่น้องแต่ว่าป้าอยู่มา มาอั่นพอ ผักกวางตุ้งฝรั่งค่ะพี่น้องอุ้ยงามงามเบิ่งแน่มีแต่ยอดอวบๆนี่เนี่ย อุ้ยโชคดีแท้นี่ได้อันมาเจอผักกวางตุ้งฝรั่งสิ เก็บไปหนึ่งใส่ปลาค่ะพี่น้องโอ้ยงามค่ะแท้นี่มาลุยกันเลยค่ะพี่น้องบรรยากาศดีดีค่ะพี่น้องเบิ่ง พูดนะ อันพูนข้างหลังปลาอยู่เหลืองๆนั่นจะเป็นเอ่อ ทุ่งเอ่อดอกผักกวางตุ้งค่ะพี่น้องที่เขาเจ้าเอาไปเฮ็ดน้ำมันพืชเนาะจ้า อันนี้ป้ายุจะเก็บแบบเกิดตามธรรมชาติเนาะค่ะอันที่เขาเจ้าปลูกเนี่ยเขาเจ้าห้ามเก็บด้วยค่ะพี่น้องเขาหาเก็บไอ้ตามธรรมชาติเนาะค่ะ อืม พาดพุ่นนะคะพี่น้องเห็นว่าเขาขึ้นตามธรรมชาติคางอัน ไรอันเขาสาลี่นะจ๊ะ พุ่นนะ ดอกใหญ่ๆอุ้ยนี่เอาไปลวกเอาไปผัดก็ได้จ้ะ เขาแตกยอดออกมาข้างๆก็เก็บกินได้เด้ค่ะพี่น้อง โป๊ะเลยจ้ะ ไปเด้อพี่น้อง เอฟ ซี มาเก็บ ผักกวางตุ้งนำกันจ้ะ ผักกวางตุ้งอันฝรั่งหรือผักคะน้าฝรั่งนั่นล่ะค่ะพี่น้อง เขาอยากขึ้น ยอดสูงแล้วนะจ้ะ พาดยอดนี่ พาดพูดนะคะพี่น้องมั้ง เขาขึ้นยอดสูงแล้วจ้ะแต่ว่าก็เก็บได้อยู่จ้ะพี่น้อง เก็บเอาอันเขาแตก ยอดอันข้างขางนะจ๊ะเพราะว่าเขาขึ้นสูงแล้วจ้ะ นี่แหละค่ะพี่น้องไอ้เนี่ย ฝรั่งเขาเจ้า ปลูก เอาไปทำน้ำมันพืชนะจ๊ะ พูดนะบรรยากาศพี่น้องเอ้ยเบิ่งนะ มื้อนี้แดดดีดีพี่น้องเอ้ยสิบเจ็ดสิบแปดองศาจ้ะบ่แม่นสิถึงยี่สิบพุ่นติค่ะพี่น้อง เขาฤดูร้อนแล้ว ต้องเฝ้าหาเก็บผักป่าจ้ะเพราะว่า ถ้าอากาศร้อนนี่ผักป่าเขาก็สิ โตเร็วเนาะจ้ะ ก็คือว่าเขาสิแก่เร็วไหมพี่น้องอืมเขาต้องเก็บกินตอนอ่อนๆอยู่จังซี่เนาะจ้ะเออ ไปลวก ซ้ำนี่ก็ได้พ่อไปกินแล้วค่ะพี่น้องรุ่นไปน้ำกันจ้ามื้อนี้ว่าสิได้ผักป่าจากย่างค่ะพี่น้อง <laughs> อ่าจักชนิดเนาะจ้ะ เพราะว่าฤดูนี้ก็เป็นฤดูผักป่าเนาะจ้ะเนาะ บางที่ได้อันผักเสียนไปคั่นสมมื้อนั้นค่ะพี่น้อง เมื่อกี้ลุงจอดเขาเขาป่าฟังนี่ค่ะพี่น้องเพิ่นเขาไปหาเบิ่งอันเห็ดหม้อเลยจ้ะ เออแต่ว่าบ่รู้ว่าสิเขาสิขึ้นบ่ค่ะแถวนี้เนาะ ตอนนี้ก็มาไกลบ้านอยู่เดิค่ะพี่น้องอืมว่ามันเขตแถวบ้านป้าอยู่ดิค่ะเพราะว่าเขตแถวบ้านป้าอยู่นี่มัน นี่ต้นไม้แบบนี้มันสิบ่ค่อยมีนะคะต้นต้นสนนะคะมันสิบ่ค่อยมีเนาะจ้ะอืม มันสิเป็นต้นไม้อย่างอื่นนะคะแถวบ้านป้าอยู่เนาะจ้ะ นี่ค่ะพี่น้องผักกวางตุ้งเอ่อฝรั่งที่เขาเจ้าปลูกเนาะจ้ะมันเขากำลัง ออกดอกเหลืองเต็มทุ่งค่ะพี่น้อง จ้ะ เดี๋ยวไปไปเบิ่งไกลๆค่ะพี่น้องนี่เนาะจ้ะเนาะ เนี่ยผักกวางตุ้งฝรั่งหรืออัน ผักคะน้าฝรั่งนั่นนะจ้ะเรียกได้ทั้งสองชื่อเนาะจ้ะเนาะเห็นไหมคะอันนี้เขาเจ้าเขาเจ้าปลูกแล้วเขาเจ้าจะเอาเมล็ด เขานี่ไปผลิตเป็นน้ำมันพืชเนาะจ้ะ หรือต้นเอ่อภาษาเยอรมันก็ต้นราบส์นะจ้ะ น้ำมันเอ่อจาก พืชอันนี้เนาะจ้ะจะมีขายตามซูเปอร์มาร์เก็ตจ้ะซุปเอ่อทุกซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะพี่น้องจ้ะ เนาะจ้ะเนาะ อันนี้เขาขึ้นสูงแล้วถ้าต้นเขายังเตี้ยนี่เขาสิโอ้ยยอดอวบๆพี่น้องเอ้ย นี่ จ้ะเนาะ เห็นไหมคะนี่ โอ้นั่นเขาขึ้นตามธรรมชาติเห็นไหมคะพี่น้องเขาจะขึ้นแซมเขาสาลี่เนาะจ้ะปุ่น แต่ว่าป้ายุพอแล้วล่ะครับ
Kleine, wo er uns gezeigt hat. Ich habe die gehabt. Die Kleinen sind da, die braune.
อือฮึ เดี๋ยว
Ja, aber so dünne. Auch nicht viel. Ich glaube, die sind viel alt.
อืม ป้าดหมองนี้อันหมองนั่งนั่งลานนายพรานตั้ง สี่อันห้าอันเลยค่ะพี่น้องอ้อมหมองนี้ฮะ ค่ะ อ่า
Ich weiß, glaube ich, wo wir welche finden.
ฮะ
Keyboard bei den Hühner.
ฮะ
Da ist der Wald.
Ja?
Ist der Wald. Weißt du?
Mhm. Nix, ne?
Ich hab keine Ahnung. Ja, das, aber ich habe jetzt echt gedacht, hier ist, weil hier sieht es wirklich so aus.
Ja.
Aber die wird sich schon sehen, entweder die dunkle oder die helle.
Ja, ja.
Oder sie sind noch so klein, wie der Mann gezeigt hat, dass das dauert. Weil der ganze April gibt es die. Vielleicht bei uns hier dauert es länger, aber ich glaube es nicht. Weil die sind im Wald, sind sie schon da, äh, wo wir waren.
Ja, das war schon groß.
Beim René auch.
War schon groß, weißt du?
Ja, ja.
Aber hier ist nicht. Gesammelt hat alle.
Nee, ich denke nicht.
Die lassen auch ein, zwei stehen.
Ja.
Aber hier ist ja gar nicht.
Ja. Nee, nee, ich denke nicht. Komm nicht.
Hier steht was nicht.
Sammeln viele Leute auch nicht, oder?
Nee.
Ja.
Ja, gibt schon Sammler, aber die nehmen nicht alles mit. Der Mann hat auch noch zwei, drei und der Rest bleibt stehen.
Na. Ja, ja.
Kommen nächstes Jahr wieder, weißt du?
Mhm.
Aber kommen sowieso immer.
Ja, das ist, wenn gut regnet, weißt du?
Das ist ja nur die Frucht.
<laughs> เออสำหรับไอ้ตอนนี้สิลงไปหารถค่ะพี่น้องโอ้ยผักเสียนฝรั่งนี่คือมีกอเดียวนี่ไหมเก็บเอาก่อนเพราะว่ามื้อนี้สิหาเก็บผักเสียนฝรั่งนำจ้ะพี่น้องหาเก็บเทิงผักป่านี่เป็นหยังจังเอิ้นผักเสียนฝรั่งก็คือกินเขาคือผักเสียนเฮาบ้านเฮาไหมคะพี่น้องเอาไปคั่นส้มกะเนี่ยคือกันเลยค่ะพี่น้องเอ้ยรสชาติก็คือกันป้าอยู่อันผ่านมาเมื่อกี้เนาะจ้ะอยู่ข้างทางงามงามพี่น้องเอ้ยเป็นกอเป็นกออยู่เมื่อกี้ลุงจอดเขาเขาป่าฟังนี่ค่ะพี่น้องเพิ่นเขาไปหาเบิ่งอันเห็ดหม้อเลยจ้ะเออแต่ว่าบ่รู้ว่าสิเขาสิขึ้นบ่ค่ะแถวนี้เนาะตอนนี้ก็มาไกลบ้านอยู่เดิค่ะพี่น้องอืมว่ามันเขตแถวบ้านป้าอยู่ดิค่ะเพราะว่าเขตแถวบ้านป้าอยู่นี่มันนี่ต้นไม้แบบนี้มันสิบ่ค่อยมีนะคะต้นต้นสนนะคะมันสิบ่ค่อยมีเนาะจ้ะอืมมันสิเป็นต้นไม้อย่างอื่นนะคะแถวบ้านป้าอยู่เนาะจ้ะก็เลยมาเขตทางนี้เนาะจ้ะเพราะว่าเห็ดมอเรนนอกจากที่เขาไปศึกษาใน YouTube เนี่ยมันนี่ค่ะเขาจะขึ้นตามที่มีต้นไม้แบบนี้นะคะพี่น้องอืมเนาะจ้ะเนาะก็เลยพากันมาแถวนี้จ้ะ
Die Reste sind da
อือฮึ
braun.
Ja.
Auch nicht viel.